โอเค อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกด Subscribe อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้กับบังหวัดด้วยกับช่อง Pnewssurin Thailand สวัสดีครับ บังกลับแล้ว บังกลับแล้ว เขียนตรงๆอย่างนี้
เขียนให้เขียนลงมาอย่างนี้เลยบอก
เออเขียนตรงมาอย่างนี้ดูซิว่าเขาจะซื้อถูกไหม
เขียนห้าตัวเลยบอก
โอ้ยดีใจ
เดี๋ยว เดี๋ยวดูใบครับไปเอาที่นู่นดูใบครับไปเอาที่นู่น
ดีใจ
เออวันนี้ไม่เห็นคุณประวัติมาเลยสงสัยถูกหวยหนักสงสัยจะ
ถูกหวยครับ
ไม่เห็นมาเลยไม่รู้รอตั้งแต่เช้าเห็นบอกว่าจะเข้ามาวันนี้ไม่เห็นมาเลย สงสัยจะฉลองถูกหวยมั้งมา
ครับสงสัยเงียบ
เลยไม่ได้มา
โทรหาก็ไม่รับสาย งานเยอะ งานเยอะมาก โทรมาโทรไปก็ไม่ค่อยจะรับสาย
เอ้านู่นรถใครมาไปดูที่จะช่วย
รถใครวะครับเดี๋ยวผมไปดูหน่อย
อ้าว
อ้าวนึกว่าใครโอ้สวัสดีครับอาบังครับสวัสดีครับ
ด้วย โอ้
มาเมื่อไรนี่
ผมมา
โอ้ เห็นรถวิ่งปู่เขาถามว่ารถใคร
เมื่อเช้ามาลงเครื่องบิน ผมมา
เออ
ลงเครื่องบินมาเมื่อเช้ามาแก้บน
ครับผม
ถูก
อ๋อ
ใครเมืองไทยมีคนถูกเยอะไหมที่ประเทศไทยอ่ะ
เยอะครับเยอะอยู่พอสมควรครับผมครับ
เยอะเหรอ โอ้วันนี้บัง
อาบังได้เยอะไหมครับ
หัวบังก็ได้เยอะอยู่ปังปังเดี๋ยวอาบังเอาของไปถวายปู่
ปังๆเลย อ๋อ ครับผม
เดี๋ยว
ปู่ถามอยู่ว่ารถใครเข้ามาเมื่อกี้
โอ้พอดีวันนี้ยืมรถเพื่อนมา
อ๋อ
ไม่มีรถขับ
ครับ
ยืมรถเพื่อนมา ยืมรถเพื่อนมา
อ๋อ
นี่อาบังโอ้เสียดายมากทะเบียนนี้ วันนั้นที่เห็นที่ดูคลิปปู่เห็น588มันตรงกับเลขทะเบียนเลยบังก็ไปจัดด้วยจัด88ด้วยแต่มาถูก 58เต็มๆแล้วก็
เต็มเต็มเลย โอ้นี่ของนี่จัดมา
ที่ปู่ให้ อันนี้ขับมาเลยเดี๋ยวเอาอันนี้ไปก่อน
โอ้ จัด
เอาหมูกระทะก่อนหมูกระทะไปวันนี้มาแก้บนกับปู่จะกินหมูกระทะ โอ้
โอ้ได้ของเยอะแยะเลย
เดี๋ยว เอามีใครอยู่แถวนี้โอ้คุณยายคุณยายมานี่หน่อยเร็ว มาช่วยผมหน่อย
เออ
มาคุณยายเร็ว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 
โอ้นี่เขา
คุณยายถูกหวยไหม
ถูก
ถูกเยอะไหมล่ะ
นิดเดียว
300 300
นิดเดียวโอ้ยวันนี้ผมยายถือไข่ด้วยอย่าไข่แตกนะ
เออใคร จะได้เยอะ
เด็ก
งวดนี้จะได้เยอะ
ผู้หญิงให้ซื้อไข่ หญิงให้ซื้อไข่ หญิงให้ซื้อไข่ ไข่แตก
ไอ้กรอบนี่น้องกรอบ
เฮ้ย
รวย
ไหน
ได้ แต่เด้ง
เอ๊ะไปตกไหนแล้ว โอ้ยคุณยายทำไข่ผมแตกหมดเลย เอาเดี๋ยวไปก่อนเดี๋ยวเอาหมูกระทะไปถวายปู่ก่อนนะ โอ้ เดี๋ยวพี่ช่วยค่อยมาเอาผลไม้ไปโอ้มาแล้วมาแล้วปู่โอ้สาธุสาธุมาแล้ว โอ้ คนถึงอาบังเพิ่งลงจากเครื่องบิน
ฮะ
บางเพิ่งลงจากเครื่องบิน
ไอ้
โอ้
แปลกเลย
ทำไข่แตกหนึ่ง หนึ่งจะมาหรือเปล่า10 หรือเปล่า
มาแล้ว ศูนย์ดอก
บวง
ไอ้บูม
บวงก็เปรตหรือเปล่า
81ไม่มีอะไร81
โอ้สาธุสาธุ
โอ้ได้นี่
หมูกระทะ
หมูกระทะอยากกินหมูกระทะ
หมู อยากกินหมูกระทะจ้า
อาบังไม่กินใช่หมด
อยากกินหมูกระทะแอะแอะสาธุ โอ้สาธุสาธุ
โอ้ได้หมูกระทะ
หมูกระทะมาแก้บนหมูกระทะมาแก้บน
หมูกระทะมาแก้บน
ครับผม
มาแก้บนตายายมาเนี่ย
มาแก้บนตายาย
นึกว่าจะมาทำศาลาให้ตายาย
สาธุ โอ้เดี๋ยวทำตอนนี้ FC กำลังรวบรวมเงินกัน ที่ดูไบที่ดูไบ
อ๋อที่ดูไบเอาไหนบอกว่าย้ายไปอยู่บอมเบย์
ครับ ก็ตอนแรกอยู่ดูไบตอนนี้ก็ย้ายไปบอมเบย์เพราะว่าไปดูธุรกิจ
อ๋อ แล้วเป็นไงธุรกิจน้ำมันเป็นยังไงบ้าง
เรื่องขายน้ำมันโอ้ยไม่อยากจะพูด ตั้งแต่มาบูชาองค์ปู่เจ้ากาดำไปน้ำมันขึ้นราคาดีมาก
โอ้โหดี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 
อู้ราคาขึ้น
อืมพุ่งเลย
เดือนเดียวรับเต็ม
พุ่งเลย พุ่งเลยใช่ไหม
พุ่งแต่เมื่อวันนี้
อืม แสดงว่าได้
เงินได้กำไร พอเด็กจะซื้อ เรือดำน้ำอยู่เลย
โอ้
ว่าจะซื้อเรือดำน้ำแล้วไม่เป็นไร
หน้าแรงอย่างนี้จะมาดำยังไงดำนาแล้ว
วันนี้ นี่ไข่เดี๋ยวผลไม้เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวอยู่แต่รถ
อืม
อ๋อมาแล้วบอกอู้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับโอ้ ผลไม้มาแล้วโอ้สาธุสาธุอันนี้ผลไม้ปู
อันนี้ผลไม้โอ
โอ้
้ ได้ทั้งหมูกระทะได้ทั้งไข่ได้ทั้งผลไม้
ไข่ได้ทั้งผลไม้
โอ
เพราะว่าองค์ปู่เจ้ากระดำชอบกินไข่กินไข่ดิบอันนี้ก็ผลไม้ทั้ง5อย่างมีครบเซต
้ ชอบกินไข่ไข่ดิบ อืม
มีกล้วยเขาเรียกกล้วย บานาน่า
บานานา
อันนี้
อันนี้เจตาบานานาไว้
<laughs> บานาน่าไว้สับปะรดมีหนวดเยอะนะ ก็เป็นตาเป็นหูเป็นตาให้ผม
เพราะว่าเปิดหูเปิดตานี่สับปะรดเนี่ยทำไมถึงเวลาเอามาทำพิธีนี่มีตาเยอะเราจะได้มองเห็น
อันนี้ มีตาเยอะ ได้มองเห็น
เลขเยอะๆ
แก้วมังกรเป็นของสิริมงคล
เป็นของสิริมงคลกล้วยก็เวลาเราทำธุรกิจการงานอะไรเนี่ยจะเป็นกล้วยกล้วย
และกล้วยกล้วย มะพร้าวก็เป็นน้ำทิพย์
มะพร้าวจะเป็นอำนาจบารมีอยู่ที่สูง
อยู่ที่สูงเป็นน้ำทิพย์ด้วย
ใช่
น้ำที่
ทับทิมนี่ก็เกี่ยวกับแก้วแหวนเงินทองเห็นไหม
แก้วแหวนเงินทอง
มังกรก็เป็น เขาเรียกว่าเป็นการงานธุรกิจ
ครับ
เพราะว่ามังกรนี่เกี่ยวกับความอุดมสมบูรณ์
ครับ
ความรุ่งโรจน์ความยิ่งใหญ่อยู่ในนี้แหละ
ครับ ครับ
กล้วยแก้วมังกรมะพร้าวจำเลยที่ไหว้ก็มี สับปะรดกับกล้วยแล้วก็มะพร้าวจะขาดไม่ได้เพราะว่าทำอะไรก็เป็นกล้วยกล้วยแล้วก็มีหูมีตา
ครับสาธุสาธุ ครับ
เมตตาเยอะเหมือนสับปะรดอย่างเงี้ย
ครับ
มีโชคมีลาภถ้ามีโชคมีลาภก็จะเข้ามาหลายๆทาง ยกบารมีเป็นที่สูง
ครับผมก็สาธุสาธุบารมีองค์ปู่เจ้าพลายดำด้วย
อืม
เพราะว่าตั้งแต่นำองค์ปู่เจ้าพลายดำไปที่ดูไบ ไปที่ดูไบก็โอ้โหน้ำมันยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นทุกวัน
อืมขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลย
โอ้เอามาอีกขายดีทุกวันยิ่งขึ้นยิ่งดี
ยิ่งขึ้นยิ่งขายดีใช่ไหม อืม
โอ้ นะ
ดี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 
ครับก็วันนี้ก็มาแก้บน
มาแก้บนเดี๋ยว
เลขจะมาถามปู่เรื่องตัวเลขว่าปู่มีหรือยังหรือว่าฝันหรือยัง
เห็นบอกว่าเป็นประธานสมาคมหวยแห่งประเทศไทย
ใช่
เบอร์61เนาะ
ใช่
เออ อืมนั่นแหละตั้งแต่
ไอ้วันนั้นที่มาลง61ที่บอกทุกคนว่าที่ปู่พูดกับผม
ลง อืม
ว่ามีแค่เลข7ตัวเดียวทีนี้บอกถามผมว่าสมัครสมาคมผมก็ได้เบอร์
อืมมีเลขเจ็ดตัวเดียว 61
61ก็มา3ตัวแล้วก็โป๊ะ
อืมเมื่อวานก็มีโชคมีลาภใช่ไหม
นะ เมื่อวานก็ได้อีก
อืม
ได้ดูคลิปของคุณประวัติใช่ไหมคุณประวัติเขาถ่ายคลิปโอ้ยผมได้ดูคลิปเขา
อืม
ช่องอะไรนะช่องพีนิว
ช่อง Pnewssurin Thailand
Thailand อ๋อช่องนี้โอ้ผมได้ดูของเขานี่แหละถูกเลขแล้วก็มีเลขอะไรที่เขียนหลังของหลังด้วยอาบังแล้วก็มี
อืม
ยอดบุญบ้านจานโอ้
ยอดกฐินบ้านจานสามตัว
ยอดกฐินบ้านจานที่ปู่ไปทำบุญวันนั้นที่ไปแจกทาน
ไปแจกทาน
260ชุด
อืม
ยอดกฐิน
ยอด
1,582 บาท
1,582 บาท
วันนั้นโอ้โหอาบังก็จัดไป
อืมจัดไปพอได้แล้วก็
พอได้ ผมอ่ะ
เมื่อวันที่30ก็
อ๋อ
ลูกศิษย์ก็เอาประตูมาถวายด้วย
บานประตูมาถวายด้วย
เอาบานประตูมาถวาย
ใช่ใช่
อืม
แล้วมาไปคล้องกับ บานประตูขนลุกเลยผมฟังขนลุกตอนนอนอยู่ในโซฟากำลัง
อืม
เมียกำลังเอานมแพะมาให้กินโอ้แบบขนลุกเลย นะ วันนี้ก็เดี๋ยวจะมาแล้วก็จะมาขอเลขกลับดูไบเหมือนเดิมนะ
อืม ได้ได้ได้เดี๋ยวจะพาไปแก้บนตายายก่อน
ใช่ไหม อ๋อพาแก้บนตายาย
เออไปแก้บนตายายก่อนเสาเอก
ครับ โอ้เสาร์นี้มหัศจรรย์ยิ่งนัก
อืม
โอ้ยิ่งนักเลยถ้าผมจะมาซื้อเสานี้200,000ขายไหมปู่
อืม โอ้ยไม่ได้หรอกอืม
โอ้สุดยอด
เสาเอกเสาเอกเสาเอก
มหัศจรรย์มหัศจรรย์ไปที่ดูไบลงเครื่องบินปุ๊บเขาถามเลยอะไรเขาเรียก เสา มหาเฮงเขาว่าเสามหาเฮงเสามหา
เสามหาเฮง นี่จะตั้งชื่อใหม่แล้วนะ
ฮะ
ตั้งชื่อให้ใหม่แล้ว
ชื่อ
เสาปลดหนี้
อุ้ย โอ้ย อาบังอยากจะได้เงินคืนจากลูกค้าติดหนี้ค่าน้ำมัน
เสาปลดหนี้
เยอะหลายคนอยู่หลาย อยากให้ได้เงินเยอะๆ
เพราะว่าองค์ปู่เจ้ากาดำเขาบอกว่า เดี๋ยวจะให้ลูกศิษย์ลูกหาปลดหนี้ องค์ปู่มาบอกเมื่อคืนนี้
ครับ
ทุกอย่างจะเป็นเรื่องกล้วยกล้วย นี่กินก็จะเป็นเรื่องกล้วยกล้วย เดี๋ยวตายาย เดี๋ยวตายายให้เขียนอะไร
เหมือนว่าอยากจะรำกันตรึมนะ นะ บางอยากจะรำกันตรึม เออ เออ เนี่ยนะ แต่ช่วงนี้เอวไม่ค่อยจะดี เอา จะให้คุณป้าถือไข่ไปอีกคน อย่าตกแตกนะ ถ้าตกแตกอีกครั้ง แตกสองเลยนะ
สองเตะ
สองเตะครับ ครับ ทำไปดูก่อนครับ สาธุ สาธุ
ไม่ใช่ที่ผมก็พอ
ดีเด้อ โอ้ ยายโต ยายโตเหมือนเดิม เหมือนเดิม ร่มเย็น แต่หนาวหน่อยนะ ประเทศไทยตอนนี้ หนาวนิดนึง โอ้ มาถึงแล้ว นาย โอ้ย ตายายเอ้ย ตายาย สาธุ โอ้ย ลูกหลานมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว สาธุ สาธุ โอ้ย ลูกหลานมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว สาธุ สาธุ ขอให้ออกอีกเด้อ ตาเด้อ ตายายเด้อ ขอให้ออกอีกเด้อ สาธุ สาธุ โอ้ ช่วยได้เยอะไหมลุงช่วย
ได้พอได้ค่ากับข้าวครับ
ได้ค่ากับข้าวอีกแล้ว
ครับ
โอ้ เห็นโลดเต้นกับคุณประวัติเมื่อวานเลย
ครับ
ลมเยอะนะ มาแล้วก็แก้บน หมูกระทะ หมูกระทะ อยากกินหมูกระทะ ปู่ว่างั้นนะ จำได้ บางจำได้ว่าปู่อยากกินหมูกระทะ เออ มาแล้ว เขาท่องยังไงช่วย
ตั้งนะโมก่อนครับ
เอาตั้งก็บอกอาบัง อาบังไม่เคยไหว้เนาะ
โอ้ อาบังอยู่ประเทศนู้นไม่รู้เรื่อง เอา นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุ สาธุ
ยายตาแน่ อาบังกินเรามือ ไงเนี่ยไงเจียบเลียบ้าน ไงเจียบเลียศพนี่จะยั่วระบอเส้นไหว้มัวนี่
มีหมูกระทะ สามชุด
ไข่
ไก่
ผลไม้
ผลไม้
ห้าอย่างเอามาถวายปู่ย่าตายายที่บอกเสาเอกนี่ที่ปู่คำแสนได้เขียนไว้ ก็ออกตามที่ปู่เขียนไว้ วันนี้ก็ได้มาถวายสิ่งของทั้งหลายอย่าง
ทั้งหลายก็ขอให้
เดี๋ยวก็วันอาทิตย์หน้าก็มีลูกศิษย์มาจากกรุงเทพฯ เขามาจุดประทัด
โอ้
10,000 นัด
โอ้สาธุสาธุ
ครับผม ครับ ที่เขาโทรเข้ามาที่เสาเอกนี่นะครับ
เสาเอกให้โชคเสาเอกมหาเฮง
ครับ ครับ เสาเอกมหาเฮง
ต่อไปก็จะเป็นชื่อใหม่ เสาเอกปลดหนี้
เสาเอก
เดี๋ยวจะนำผ้าเจ็ดสีมาถวายเด้อ งวดหน้า สาธุ สาธุเด้อ ยายตามา โอ้
เอาให้อาบังปิดทองให้ฝั่ง
อาบังปิดทองให้ด้วย โอ้โห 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 ยายตา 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 ให้โชค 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 ให้โชคอาบัง โอ้ เดี๋ยวปิดก่อน ปิดก่อน โอ้ แผ่นทองหลุดแล้ว
มันปลิว
มันปลิวเลย
ลม
โอ้ เอา
เอาอันนี้ไปก่อนครับ
โอ้ แผ่นทองแผ่นใหญ่นะ เอายายตา ปิดทองให้แล้ว ขอให้ออกปังๆ เหมือนเดิม
ปังๆ เหมือนงวดที่ผ่านมา
เหมือนงวดก่อนก่อนหน้านี้
ครับ นี่ งวดก่อนหน้านี้
ทุกงวด ทุกงวด
ทุกงวด แล้วขอให้ ทุกงวด ให้ลูกหลานปลดหนี้ให้ได้เด้อ
ไป เออ สาธุ สาธุ เออ
แปะทองกับเกี่ยวกับลม
เกี่ยวกับบังไหม
เกี่ยวกับบัง
บังไม่เคยแปะทองนะ
ประเทศรู้ไหม ไม่แปะทองบ่
แปะทำไม
เอานี่ อันนี้เลยอีกไหมครับ
โอ้ นี่ไหม พอแล้วมั้ง
เอาอันนี้ เอา
เอาเยอะๆ เลย
ไม้ให้สวยๆ เอา ดึงตัวล่างออก
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ช่วยอยู่ใต้ใบจับ
เอาดึงตัวล่างออก ดึงตัวหน้าออกครับ ครับ เอาดึงออก เรียง ปรึบ เอาแล้วก็มาอีก เอาดึงตัวล่างออกอีก กลับมา
โอ้ พอแล้ว พอแล้ว อู้ สวยมากเลย อู้ สวย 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 สวยมาก สวยมาก โอ้ย สาธุ สาธุ สาธุ
สมเกียรติสมศักดิ์ศรีเลยเนาะ
82 82
ลูกหลานเนี่ยเนาะ
งวดที่ได้ผ่านมานะครับ ใครก็ได้ที่เสานี้เด้อ สาธุ สาธุ งวดนี้
แล้วปู่เขาจะให้อีกไหมนี่ เจอปู่ยัง
เดี๋ยวไปหาปู่ เดี๋ยวปู่มาเขียนให้หรือเปล่า เดี๋ยวไปหาปู่ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปหาปู่ก่อน โอ้โห มาแล้ว ไปให้อาบังไหม
อะไร
อันนี้เขียนใบไม้
เขียนใบไม้บอก
ครับ
เขียนให้ที่เสาดีกว่ามั้งก่อน
ได้เลย
เดี๋ยวจะให้กลับลงไปทีหลัง
โอ้ย เดี๋ยวจะดูนี่ก่อน
อ๋อ
เดี๋ยวเขาว่า
ให้เขียนตรงไหนนี่ จะบอกสิ
สาธุ สาธุ
ทิศตะวันตก 61
61
ทิศใต้ 82 ทิศตะวันออก
ออกแน่นอนเลย
ต้องออก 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 สาธุ สาธุ ต้องออก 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 สาธุ สาธุ
โอ้ เห็นก็บอกว่า เห็นเขียนข้างบนเขาก็เลยซื้อแต่บน เห็นเขียนข้างล่างก็เลยซื้อแต่ล่าง ทำยังไงดีทีนี้ จะเขียนยังไง
ตรงๆ
เขียนให้ เขียนลงมาอย่างนี้เลยบอก
เออ เขียนลงมา เขาจะซื้อถูกไหม
เขียนห้าตัวเลยบอก
เออ อยากใช่เลย
อันนี้หกแล้ว ต่อไปก็จะเป็น เอาอะไรดีเนาะให้ เออ นี่ถามเสาก่อน เอาไม้ไปนู่น
โอ้สาธุสาธุ สวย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 
สวยมากครับ
อาบังได้แล้วอาบังได้แล้วกลับประเทศอาบังได้แล้วกลับประเทศอาบังได้แล้วไปแล้วไปแล้วดูไปก็โอ้ดีใจดีใจดีใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูไบก็ไปเอาที่นู่นดูไบก็ไปเอาที่นู่น
ดีใจดีใจดีใจ อ่ะ
ไปหาซื้อลอตเตอรี่เอารางวัลที่หนึ่งเด้อ
ครับผมสาธุสาธุ
งวดนี้
แล้วก็ขอบคุณปู่มากที่เขียนเสา นี้ให้ อาบังคิดว่างวดนี้ คนไปกลับซื้อนะ ไปไขว้ซื้อนะ
ก็ตัดซื้อ อย่าไม่ใช่จะซื้อแต่บนแต่ล่างก็ต้องซื้อด้วยในนั้นมันมีอยู่แค่นั้นเลขแค่นั้นเอง
ครับผม
ไม่เยอะหรอกเดี๋ยวก็พูดให้ฟัง คนซื้อนะมั่นใจตัวเองมากไม่ใช่ปู่ให้ว่ามั่นใจนะ
มั่นใจปู่
ไม่ใช่
<laughs> เอาเขามั่นใจตัวเขา
เขามั่นใจตัวเขาไอ้เขาก็เลยเจาะบนเจาะล่างแต่เราไม่ได้มั่นใจเราบอกว่าให้ตัดซื้อด้วย
ครับ เออ
ให้แยกซื้อด้วยบนล่างแต่ว่าคนที่ซื้อเขาไปมั่นใจตัวเองมากเลยว่าเขาซื้อล่างจะต้องถูกซื้อบนจะต้องถูก <laughs> นั่นคือความมั่นใจของตัวเอง
ย้ำแล้วใช่ไหมเห็นปู่ย้ำแล้วกับคุณประวัติ
แล้วยังมาถามว่า ปู่ฟันเลขอะไรก็ตัวเองฟันตัวเองไงอันนี้ล่างอันนี้บนฟันเองว่าอันนี้ ปู่เขียนให้แล้วว่าอันนี้มันต้องมาบนอันนี้มันต้องมาล่างเขาก็เลยไปฟันเองเราไม่ได้ฟันให้
ลาปู่ตาดำนะปู่เดี๋ยว
วะ
ไปลาปู่ตาดำเดี๋ยวผมจะเดินทางกลับดูไบ เยอะมากช่วงนี้โอ้ก็จะมาลาแล้วโอ้นี่งามมากสวยมากเลยปู่
พระนารายณ์
สวยมาก เอาชื่ออะไรนะพระนารายณ์
พระนารายณ์
ไม่ใช่พระ ศิวะ
พระนารายณ์
อ๋อนารายณ์
นารายณ์นารายณ์
พระนารายณ์แต่ก่อน
พระนารายณ์อวตารลงมาเป็นองค์ปู่นี่ไงบรมครูเรา เนี่ยเป็นปางอวตาร
ครับ
เป็น ลงมาเพื่อที่จะโปรดสัตว์เพื่อที่จะช่วยมวลมนุษย์
ครับ ครับ
ฉะนั้น ทำไม เมื่อก่อน เขาเปรียบ พระนารายณ์อวตารลงมาจุติในโลกมนุษย์เพื่อที่จะ
ครับ
ช่วยเหลือปัดเป่า
อ่า
อุปสรรค
อ่า
แก่มวลมนุษย์ฉะนั้นเขาถึงเปรียบเทียบว่าองค์พระมหากษัตริย์นี่คือพระนารายณ์อวตาร
ครับ ก็นี่ก็คือนำมาแล้ว
นำมาแล้วคือพระนารายณ์
ได้ข่าวว่ายังไม่ใช้เงินเขาเนี่ย
ก็ รอเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตรอเจ้าภาพใหญ่ใจดี
อ๋อ เดี๋ยวต้อง
คือพอไปเอาประตูวันนั้นเนาะ ไปเอาประตูวันนั้น พอไปเห็นปุ๊บ บอกว่าอยากอัญเชิญองค์นี้ไป แต่ไม่มีตังค์
เจ้าของร้านก็
เจ้าของร้านบอกว่าเอาไปก่อนก็ได้
โอ้
มีค่อยทยอยจ่ายให้หนูเขาว่าอย่างนี้
ใจดี โอ้
มีค่อยทยอยจ่ายให้หนู ก็เขากล้าพูด เราก็กล้าทำ
เรากล้าทำ
ให้ไปก่อนก็เอาไว้อย่างนี้
สวยมาก
สวยมาก ก็องค์นี้ 60,000
ก็ได้ข่าวว่าจะปูหิน
ปูหินแกรนิต
แล้ว
ปูหินแกรนิตในนี้จะเป็นหินแกรนิต
โอ้ ดีเลยดีเลยบังจะได้ไปบอกสายบุญของอาบัง
นั่นแหละ
มาช่วยปู
วิหารจะปูหินแกรนิตก็เหลือวิหารก็เหลือแค่ติดฝ้า 3-4 วันก็เสร็จ แล้วก็ปูกระเบื้องติดฝ้า
แล้วก็ทำสี
แล้วก็ทำสีแล้วก็จบเรียบร้อย
จบแล้วก็เปิ
แล้วก็เปิด
ดแบบให้ทุกคนมา
มากราบสักการะบูชาขอพร
แล้ว ครับแล้วต่อไปก็จะทำ
ใหญ่อยู่ในนี้
องค์ใหญ่อยู่ในนี้
องค์บรมครูปู่เจ้ากาดำจะอยู่ในวิหารนี้เพื่อว่าจะให้คนมาขอพร
ก็ขอพรที่นี้ได้
เป็นปางประทานพรหรือปางปลดหนี้
ปางปลด
ปางประทานพรหรือปางปลดหนี้
เป็นปางนี้ อาบังก็จะขอกลับดูไบแล้วนะ
ให้ค่าเดินทาง1 ล้านบาทกลับไปดูไบ
โอ้ ได้แล้วค่าเดินทางอาบังได้แล้วสาธุสาธุ ถ้างั้นเดี๋ยวบังจะไปบอกบุญ เดี๋ยวบังจะไปบอกบุญ FC ก่อนนะ
บอก FC บางต่างประเทศด้วย
ก็ มี นี่ก็บูชาองค์เขาเรียกอะไร
พระนารายณ์
พระนารายณ์
ก็คือองค์ปู่เจ้ากาดำนี่เป็นบรมครูที่เราเชื่อว่าเป็นพระนารายณ์อวตารลงมาเพื่อที่จะ ช่วยเหลือ
ครับ
สรรพสัตว์ทั้งหลายรวมทั้งเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน
ครับ
ท่านลงมาช่วย ปลดหนี้
งั้น รีบไปแล้วรถน้ำมันจะมาส่งแล้ว รถน้ำมันก็กำลังจะเดินทาง
ขอพรองค์ปู่ประทานพร
ขอให้ปู่องค์
ให้ได้แก้วแหวนเงินทองเงินทองมั่งมี
เจ้ากาดำประทานพรให้ลูกให้หลานทุกคนที่ ติดตามชม
ที่ติดตามชมในช่อง Pnewssurin Thailand ขอให้มีโชคมีลาภมีเงินมีทองใครเป็นหนี้ขอให้เขาเอาหนี้มาคืนใคร
จะขายที่
จะขายที่ก็ขอให้ได้
ก็ขอให้ขายได้
ใครที่ยังมีหนี้ขอให้หมดหนี้หมดสิน ส่วนใครที่เป็นหนี้เราก็ขอให้เขาเอาหนี้มาจ่ายเราเนาะให้ร่ำรวยเงินทอง
โอ้
ที่สำคัญก็คือสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็มีโชคลาภถูกหวยรวยเบอร์
สาธุกลับแล้ว บังจะกลับแล้ว
บังจะกลับแล้ว บังจะกลับ กลับดูไบ ดูไบ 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 บังกลับแล้วนะ กลับแล้วนะ บังกลับแล้วนะ bye bye นี่จะมีระฆัง บังกลับแล้ว โอ้
ดีใจมากเลยใช่ไหม
กลับดูไบ กลับดูไบแล้วกู กลับดูไบ โอ้ย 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 โอเค อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกด Subscribe อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้กับบังหวัดด้วยกับช่อง Pnewssurin Thailand สวัสดีครับ